สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ใหม่ให้ดูนะครับ ฮีโร่ที่มีชื่อว่า IGGY นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ rune item กับพลังแฝงไว้ให้ในคลิปนะครับ rune เนี่ยผมจะใช้เป็น Desolate 10 เม็ดนะฮะ Spirit 10 Strength 10 เม็ดนะครับ ตัว IGGY เนี่ยอัพ skill 1มาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตัว skill 1จะเคลียร์ creep ได้ดีนะฮะ อันนี้ skill 2เราไม่อัพนะครับ เพราะว่า มีตัวเอลสูดูดเวลเราอยู่ตรงกลางนะฮะทำให้เราไม่อัพเลเวล2นะ นี่ก็เราก็มาเคลียร์ทางด้านล่างนะครับ ให้อัพ skill 2ให้ขึ้นนะฮะ อันนี้พอ skill 2เต็มแล้วเนี่ยครับ skill 2เนี่ยครับมันจะกดได้2ทีนะฮะ กดครั้งแรกจะวิ่งเร็วครับ กดครั้งที่2จะปล่อย skill ไปหาศัตรูนะครับ แล้วก็จะทำการผลักไปนิดนึงครับ พร้อมกับ mini stun นะฮะ เวลาเราใช้ combo เนี่ยมันจะ combo คู่กันกับ skill 1นะครับ เพราะหลังจากที่เรา stun ไปแล้วฮะ เรากด skill 1ใส่ตัวที่เรา ปล่อย skill 2ไปอะครับ จะทำให้เรา skill 1ได้รัวๆนะครับ ตรงเกจสีแดงมันจะรีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรา skill โดนนะ ครับอันนี้นาคอสเข้ามาฮะ ตอนนี้อิชาเข้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้ เลือดผมก็ใกล้จะหมดแล้ว แต่ว่าเพื่อนยังยืนอยู่นะครับ ก็เข้ามาโซนๆช่วยเพื่อนนะฮะ ทีนี้นาคอสเขาวิ่งไปนะครับ เราเลย skill 1ไม่โดนนาคอสนะครับ เพราะเรา skill 2โดนนาคอสแล้ว เราต้อง skill 1ให้โดนนาคอสนะ นี่ผมพยายามจะฆ่าตัวโฟบี้นะครับ ของอิชานะเขาจะได้ไม่มีใช้นะครับ นี่ครับ จังหวะนี้เลือดผม low แล้วนะครับ แต่ว่าผมกด skill 2ช่วยเอลสูไว้นะฮะ ให้ผลักมาหลอดไปแต่ว่าเอลสูเขาเหมือนจะยืนยิงสู้นะครับ ก็เลยตายนะฮะ ถ้าเมื่อกี้หนีก็รอดอยู่ ตัว IGGY เนี่ยครับ ข้อเสียคือโดนล้วงง่ายมากนะครับ ถ้าเจอตัวล้วงเข้ามา แบบ burst damage ใส่เต็มๆนี่คือแบบไม่มีวิธีหนีนะครับ นอกจาก skill 2ที่ผลักไปแค่แป๊บเดียวครับ อันนี้นาคอสเขามา invade buff ฟ้าเรานะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าเรา skill 2แล้ว skill 1โดนเนี่ยครับ skill 1มันจะรีรัวๆเลยฮะ ครับ เคลียร์ creep ค่อนข้างเร็วนะครับ เคลียร์ creep เสร็จก็ไปช่วยเพื่อนเติมเพื่อนได้เลยนะครับ skill 2เนี่ยวิ่งเร็วด้วยเห็นไหม นี่ผม ulti ดักไว้เลยนะครับ อีชาเขาจะได้ไม่กลับมาช่วยเพื่อนเขานะ แต่ว่าเอลสุเราซูมไกลนะครับ ยิงโดนฮะ ulti ของเราเนี่ย สามารถกดได้2ครั้งนะครับ ข้อดีของตัว IGGY เนี่ยเวลาเรา ulti โดนศัตรูในพุ่มหรือโดนอยู่นอกระยะการมองเห็นนะครับ เราจะมองเห็นเขาด้วยนะครับ ชั่วระยะหนึ่งนะ อันนี้ครับ แล้วก็ใส่ skill 1ไปเลยครับ เนี่ย skill 2มาแล้วกด skill 2ผลักเข้าไปนะครับ นะครับ นี่อันนี้จังหวะนี้ ulti ผมมาพอดี ผมจะใส่ ulti ที่มาลอดนะฮะ แต่ลืมไปว่า ยอนยังยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็โดนยอน สาวฟรีเลยนะครับผม
I am Black Magic's heir.
โอเคครับ เคลียร์ creep เสร็จครับ กลับเรื่อยๆกันครับ จังหวะนี้
Lorion gave me strength. The only one who can inherit his will is me.
จังหวะนี้เพื่อนบวกกันอยู่ด้านล่างนะครับ นาคอสลงไปเติมทางด้านล่างนะครับ มีอีชาอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เรา โยกไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ กด skill 2วิ่งเร็วไปเลยนะฮะ อันนี้ผม ulti ดักไว้นะครับ ให้เขาเลื่อน low ๆครับ เขาจะได้ตกใจแล้วแบบได้ถอยบ้างครับ ไฟจะได้แตกออกนะฮะ โอเคครับ เคลียร์ creep เสร็จ ตรงกลางเหมือนนาคอส จะดันนะครับ ผมต้องรีบกลับไปเคลียร์กลางก่อนนะฮะ นาคอสเขาไม่ดันนะครับ เขาเข้าไปล้วง buff ฟ้า เข้าไปเวท buff ฟ้าเราต่อนะ แต่ว่าเขาไวนะครับ เราตามเขาไม่ทันนะฮะ วิ่งไปแล้วกดวิ่งก็ไม่ทันนะครับ ผมกะวิ่งไปใช้ ulti ใส่เขานะครับ แต่ว่าเหมือนกับเขารู้ตัวครับ เขาเห็นวงเขาก็ dash ออกจากวงนะครับ วง ulti ด้านบนนะครับ error เรา ยังนัวกันอยู่เลยนะครับโดนลุมกันอยู่นะตายแล้วครับเรียบร้อย นี่ครับโยนเราเลือด low นะฮะกด skill 2 stun ครับแล้วก็ skill 1โยนไปเลยฮะ onslaught แล้วนะฮะ นี่ครับ skill 2มันจะมี mini stun อยู่นิดนึงนะฮะมันช่วยสร้างจังหวะได้นะครับ เราได้ป้อมด้านล่างแล้วครับนี่ครับ ฟลอเรนติโนมานะฮะเรากด skill 2 2ทีนะฮะวิ่งเร็วทีนึงกดอีกทีนึงเพื่อ ดันฟลอเรนติโนออกไปนะฮะ ผม ulti ดักเลยนะครับเลือด low เพื่อทำให้เขาแบบไม่ต้องไปเข้า fight ครับให้กลับเป็นเลือด จังหวะนี้ก็ขึ้นไปเติม error ก่อนนะฮะ นี่ผมลองยิงดูนะครับเผื่อเขา warp แต่ว่าไม่อยู่นะฮะ นี่ผมจะกะจะเข้าไปกด skill 2นะครับแต่ไม่ทัน error นะฮะ error จับไปก่อนนะครับ มาหลอดเรา อยู่ตรงกลางนะครับมาหลอดฝั่งตรงข้ามนะฮะกำลังล้วงเอลสูอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ดักทางล้อเลยครับ ulti รอไปเลย แต่ว่าไม่โดนนะฮะ นี่ก็ skill 1รัวๆครับ skill 2ผมเด้งมาแล้วเห็นไหมฮะกดใส่ปุ๊บวิ่งเร็วว่าไม่ทันนะครับ error เราเล่นค่อนข้างดีนะฮะ offlane เรา ตัว IGGY เนี่ยบอกเลยนะครับถ้าเราแบบ ได้ทีมไม่ดีครับเวลาเราโดนล้วงขึ้นมาเนี่ยเรา สู้เขาไม่ได้นะครับ อันนี้ผม ulti ดักมาเลยนะฮะเห็นแล้วครับ ulti ดักแต่ไกลครับ skill 2ใส่ครับเนี่ยแล้วมันจะไปแตกอีกทีนึงนะฮะ ลืมบอกไปครับ skill 2เนี่ย เรากดครั้งแรกคือวิ่งเร็วใช่ไหมครับครั้งที่2จะปล่อย skill ใส่ศัตรูนะฮะ ตอนปล่อย skill ใส่เนี่ยคือ ก็มี damage อยู่นะครับนิดนึงนะครับแล้วมันจะแตกทีนึงนะครับช่วงเวลาแป๊บเดียวก็คือ skill จะแตกออกนะฮะ นี่ครับดันไปว่าจะแตกออกช็อตนี้เนี่ยผมพลาดนะฮะ ผมยืนอยู่ข้างในนะครับแล้วออกไม่ได้นะฮะโดนฟลอเรนติโน ulti มาเรียบร้อย โดน shutdown เลยนะครับ แต่ว่าป่าเรายังเข้าไปฆ่ามาหลอดได้อยู่นะครับแล้วก็ออกมาได้นะครับ ก็รอดไปนะฮะ skill score ผมตอนนี้ก็6ตัวแล้วครับฆ่าไป6ตายเป็น1นะครับ assist มา4ตัวนะฮะ มีหน้าเรา flick ใส่เลยนะครับ1-3ครับเรียบร้อยครับ เขามาเติมนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อนนะฮะ
Want to taste Black Magic's flames?
นี่ผมเดินไปหาผมเดินไปหาเดินตามเออร์เลอร์ไปนะฮะเผื่อมีอะไรให้ช่วยนะครับแต่ว่าเจอยอนก่อนนะครับ ยอนเลยกลายเป็นผู้โชคร้ายนะครับนี่ผม ulti ใส่ฮะ แต่ว่าเออร์เลอร์เข้าไปนัวอยู่ข้างในครับ ผม skill 2นี่ครับกดวิ่งเร็วแล้วกดอีกทีนะครับมาหลอด stun แล้วก็ถอยหลังไปนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับมาหลอดโดนเดอะแฟต เข้าที่ ช็อตนี้เนี่ยผมเห็นแล้วว่าเขาไม่มีเฟอร์บี้นะครับผมก็เลยกด skill 2แล้ว skill 1รัวๆเลยครับ เห็นไหมครับช็อตนี้จะเห็นได้ชัดๆเลยครับว่า skill 1 skill 1เนี่ยจะรัวได้รัวๆเลยนะครับจะรีได้รัวๆเลยนะเกจสีแดงมันจะไม่ลดนะครับถ้าเรา skill 2โดนก่อนนะ skill 2โดนแล้วก็ skill 1ตามให้โดนนะครับ ทีนี้ยอนน่าจะโดนเกี่ยวมานะครับเนี่ยผมก็ skill 2แล้วก็1รัวๆเลยฮะ นะฮะ ทำ damage ง่ายครับ ทำ damage ง่ายแล้วก็ damage ไม่ใช่เบาๆนะครับแรงแต่เสียงเดียวคือโดนล้วงง่ายฮะ skill หนีมีแค่ skill 2นะครับ skill เดียวเลยนะครับ skill หนี นี่ผมก็ skill 2ใส่มาหลอดรัวนะครับ skill 1ผมก็เกตไม่ลดเลย นี่ครับ ฟอร์เรนมาครับเห็นไหม เรา skill 2 2ครั้งครับแล้วก็ skill 1ไปเรื่อยๆครับเนี่ยถ้ามีเพื่อนคอยคุมให้เราครับเราจะทำ damage ได้ดีนะฮะ แต่ถ้าเกิด เจอเพื่อนที่แบบ ไม่สนใจเราอะฮะปล่อยให้เราเล่นอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแพ้ครับเพราะว่ามันบางมากนะครับ นี่ครับย้อนสาวไม่กี่ทีก็จะตายแล้วครับ ในช็อตนี้ผมกลับไปรีเลือดก่อนนะฮะ อันนี้ครับนาคอสเขาจะล้วงเอลสูนะฮะ แต่ล้วงไม่ได้ครับ
Black Magic's air.
เจอเดอะแฟตเข้ามาก่อนครับเขาเลยถอยไปนะฮะ ตอนนี้ยังออยู่ทางด้านหน้านะครับ หน้าป้อม ฝ่ายศัตรูนะฮะ เรียบร้อยครับเอลสูโดนนาคอสล้วงสำเร็จครับ แต่ป้อมกลาง ใกล้จะแตกแล้วนะฮะ โดน ulti ไปทีนึงครับ นี่ครับมาหลอดเนี่ย skill หนึ่งเลือดลดเยอะนะครับดูเนี่ยมาหลอด นี่ครับย้อนวิ่งหนีนะฮะ นี่นะครับนาคอสมาครับแล้วกด skill 2ไปทีนึงนะฮะ ตอนนี้ป้อมแตกหมดแล้วนะครับน่าจะจบได้แล้วครับ นี่ครับผม skill 2รัวๆเลยเห็นไหมครับ skill 2กดวิ่งเร็วครับแล้วก็กด1ทีครับ นี่ครับผม ulti ปึ๊บ ฝั่งตรงข้ามตายเป็น1นะครับเราตาย1เหมือนกันนะฮะ
You're just a little kindling for the flame.
เห็นไหมครับถ้าเรา skill 2ไม่โดนนะครับ skill 1มันจะลดนะครับเวลาเราใช้โดนศัตรูมันก็จะลดนะครับแต่ว่ามันจะขึ้นมาเรื่อยๆตาม cooldown นะครับเราใส่ของมี cooldown เยอะมันก็ลดไวครับ อันนี้นาคอสเราไปแล้วครับไม่อยู่บ่อแล้วฮะ โอเคครับจบเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู กันท้ายคลิปดีกว่าว่าทำ damage ไปเท่าไหร่นะฮะ
Just you? You dare to challenge me, the genius black mage?
นะครับ ได้เป็น MVP มาด้วยนะครับ สร้างความเสียหายไปที่ 27.2% นะครับ ครับก็จะเป็น MVP นะฮะ ได้รับ MVP กับเหรียญเงินเมดมานะครับ เราได้เป็น MVP นะครับที่ 13.6 นะครับ ฆ่าไป 11 นะครับ ตาย1 assist ไป 9 นะครับ ส่วน item นี้ออกแค่ 4 ชิ้นเองนะครับ เกมไวจบเร็วนะฮะ นี่ครับ damage เราทำไปทั้งหมด 93,601 นะครับ ก็ทำได้ค่อนข้างเยอะนะครับ teamfight เราอยู่ที่ 57% นะฮะ ก็ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าที่ผมไปเล่นมาเนี่ย30 กว่ารอบเนี่ยมัน แพ้มันชนะทั้งหมด กี่รอบนะฮะ เนี่ยครับ ดูนะฮะ ตั้งแต่เล่นมา เนี่ยมีแพ้มีชนะปนๆกันไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่แพ้หรือชนะเนี่ย ส่วนใหญ่จะทำ damage ได้เกือบสูงที่สุดนะครับ ติด1 ใน 3ตลอดนะฮะ แต่ส่วนใหญ่จะทำ damage สูงสุดตลอดนะครับ ถ้ารอบไหนเจอเพื่อนที่เล่นแล้วเขา support เราดีครับ เราก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะครับ และจบสกอร์ได้ค่อนข้างดีเลยครับ ถ้ารอบไหนที่แบบเจอเพื่อนที่ เขาไม่เข้าใจในตัวละครของเราอ่ะ เขาก็จะไม่ช่วยเรานะครับ เขาก็จะปล่อยเราทิ้งไว้เลยนะครับ เนี่ยอย่างอันนี้ทำ damage ไป 34% นะฮะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ผมเล่นเป็นโหมดธรรมดานะครับ ไม่ได้เล่นจัดอันดับ เพราะว่าจัดอันดับส่วนใหญ่จะไม่หลุดมาให้เล่นนะครับ เพราะมันเป็นตัวใหม่อยู่ ก็เลยเล่นโหมดธรรมดา แต่ว่าเล่นไปประมาณ 30 กว่าครั้งนะครับ เพื่อทดสอบให้มันรู้ไปเลยว่า มันดีไม่ดียังไง มันดีจริงไหม แต่ต้องบอกนะถ้าไปกับทีม ถ้าเรามีทีมนะครับ เล่นตัวนี้ครับดีเลยครับ โอกาสชนะค่อนข้างสูงเลย แต่ถ้าเกิดเราไปคนเดียวไปลงแรงคนเดียวครับ ถ้ายังไม่มั่นใจว่าเพื่อนจะ support เราได้อย่าเอาตัวนี้มาเล่นเลยนะครับ เพราะว่ามันหนีค่อนข้างยากฮะ โดนล้วงแป๊บเดียวตายเลยครับ เราหาตัวอื่นที่แบบ มันหนีง่ายๆ หรือว่ามันทำ stun ให้เพื่อนได้เยอะๆกว่านี้ดีกว่าครับ มันจะ ค่อนข้างดีกว่านะครับในการ solo rank คนเดียวนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมยังไง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ